ต่อ EP 4ครับ ขากลับครับ เลี้ยวขวาขึ้นทางด่วนตรงนี้นะครับ ไปไฟเขียวแล้วครับ กลับบางนาครับเนี่ย กลับบางนาชลบุรีไปเลย ตรงอย่างเดียวครับขึ้นตรงนี้ กลับบางนา บางแก้ว บางพลีใหญ่ บางโฉลง เคหะบางพลี บางบ่อ บางพลีน้อย โอ้ <laughs> โอ้ติดอีกแล้วครับ โอ้ติดอีกแล้วครับ ถ่ายแต่รถติดให้ดูนะครับ3คลิป4คลิป เอาให้จุใจเลย ฝากช่องด้วยนะครับ ชาลินชีวิตติดล้อ ขอบคุณผู้ติดตาม96คนนะครับ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ โอ้ไปไหนเจอรถติดครับวันนี้ ทั้งขาเข้าขาออกเลย ทำใจครับ ชีวิตในเมืองอย่างนี้แหละ ยังไหลไปได้เรื่อยๆอยู่ครับไม่ถึงกับหยุดนิ่ง ออกซ้ายจะให้กลับรถไปถนน เพลินจิตฝั่งใต้สวนลุมพินีครับ เราตรงไปครับท่าเรือบางนานะครับ ท่าเรือบางนาดาวคะนองครับ พระรามสี่ออกซ้ายนะครับ คลองเตยลุมพินีออกซ้ายท่าเรือบางนาดาวคะนองตรงไป พระรามสี่ซ้ายคลองเตยออกซ้าย ลุมพินีออกซ้ายครับ เราตรงไปครับ นี่พระรามสี่ออกซ้ายนะครับ ท่าเรือบางนาดาวคะนองตรงไปครับ ดาวคะนอง ถนนพระรามเก้าแจ้งวัฒนาออกขวาครับ ท่าเรือบางนาออกซ้ายตรงไปครับ ใช้ความเร็วได้แล้วครับ นี่ครับ บางนาท่าเรือเราออกซ้ายนะครับ ซ้ายนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับป้ายมี ท่าเรือบางนา ตรงดาวคะนองพระราม 9แจ้งวัฒนาออกซ้ายออกขวาพูดผิด ไปพระราม 2ได้เลยครับเนี่ย พระราม 2ยิงตรงสมุทรสาครสมุทรสงครามเลย ถึงสามแยกวังมะนาวไป จังหวัดเพชรบุรีครับ ถ้าเรือออกซ้ายนะครับบางนาตรงไป นี่ท่าเรือลงซ้ายนะครับ ท่าเรือ เราไปบางนาตรงอย่างเดียวเลยครับ ถนนอาจณรงค์นะครับ ซ้ายมือครับกล้วยน้ำไทย1 กิโลครับลงซ้ายเลย รามอินทราบางนาตรงไปครับ ครับถนนอาจณรงค์ ออกซ้ายเลยครับ เราบางนาเราจะวิ่งข้างล่างนะครับเราไม่ขึ้นทางด่วน ถ้าเราจะวิ่งบางนาข้างล่างเราก็ ตรงอย่างเดียวเลยครับ ชิดขวาไปเลยนี่ตรงนี้ไปเลยถ้าจะไปบางนาแบบไม่ขึ้นทางด่วนนะครับ ไปบางนาครับ รามอินทราชลบุรีออกซ้ายนะครับ นั่นจะเป็นทางด่วนยาวเลย นะครับบางนาตรงไป แล้วขึ้นทางด่วนก็ไปชลบุรีครับไปรามอินทราออกซ้ายเลย นะครับป้าย รามอินทราชลบุรีครับ ด่วนยาวๆเลยครับ ขึ้นบุรพาวิถีครับยาวเลย บางพีบางบ่อบางปะกงนะครับขึ้นไปเลย ยาวเลยครับนั่น นะครับป้ายรามอินทราชลบุรี บางพีบางปะกงนะครับซ้ายเลยยาวเลย นี่ผมไปบางนาว่าผมจะวิ่งข้างล่างจะเติมน้ำมันด้วย สุขุมวิท50ก็ออกซ้ายครับ บางนาตรงอย่างเดียวเลย จะไปเติมน้ำมันครับ สุขุมวิท62ออกซ้ายครับ บางนาเราตรง ครับเราวิ่ง ข้างบนก็เป็นทางด่วนนะครับ นี่ครับสุขุมวิท62ออกซ้ายนี้เลยครับ บางนาเราตรงไป ฝั่งนู้นก็ติดครับขาเข้าติด นี่ ชลบุรีตรงไปครับ บางนาสมุทรปราการซ้ายครับ นะครับบางนาพระโขนงครับซ้ายเลย ซ้ายสุดครับบางนาพระโขนงซ้ายสุด นี่ครับออกซ้ายสุดเลยบางนาพระโขนง แล้วก็สมุทรปราการครับนี่ออกนี่เลยสมุทรปราการ นี่ชลบุรีตรงไปครับ อันนี้ไม่ขึ้นทางด่วนครับนี่ แต่ไปขึ้นตรงเซ็นทรัลก็ได้ถ้าจะขึ้นทางด่วนไปชลบุรี ผมจะมาเติมน้ำมันครับ ไบเทคบางนาก็มานี่แหละครับนี่ ไบเทคบางนาอยู่ขวามือผม เดี๋ยวผมจะออกซ้ายครับเพื่อไปเติมน้ำมัน ออกซ้ายนี่ครับไปเติมน้ำมันครับ นี่ครับไบเทคก็กลับรถครับ ไบเทคสมุทรปราการกลับรถครับ นี่ซ้ายเลย นี่ไบเทคก็ขึ้นสะพานกลับรถเลยครับ ครับไบเทคขึ้นสะพานกลับรถเลย โอเคนะครับแค่นี้นะครับฝากช่องด้วยครับชาลินชีวิตติดล้อสวัสดีครับ